สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้กับพ่อกระดิกกับรายการเอกกี้ผาส้วมนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับผมสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับก็ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเป็น อี พี ที่สองกับการพากินแซ่บๆนัวๆนะครับวันนี้ก็พามากิน ก้อยเนื้อดิบขมหวานแล้วก็ก้อยตับขมๆหวานๆนะครับผม ดูดู ผักก็จะมีผักผักไผ่นะฮะ กระหล่ำปีลูกโดดกระเทียมโหระพา ถั่วพูมะระ ข้าวเหนียวสักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หลังบ้านบ้านพี่ข้างหลังข้างๆก็เลี้ยงไซบีเรียนนะฮะมีเสียงรบกวนนิดนึง ก็กินของดิบของคำนี้ก็ต้อง แก้สักหน่อยนะฮะแก้ด้วย รวงข้าวหอมๆมาเลยดีกว่าอย่าลีลา เต็มโบกไปเลยเพซีครับผมลุย เออ สารคามน้ำบะต้อง <laughs> นี่ มาดีกว่าครับลุยกันเลยดีกว่า มาเด้อมาเด้อนี่ ขมโค้งมันหวานนะอันนี้ก็ซื้อมานะไม่ได้ทำเอง เลเวลยังไม่ถึงซื้อมา สองอย่างเนี่ยสองถุงก้อยเนื้อถุงหนึ่งก็ก้อยตับถุงหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาท ถุงละหกสิบบาทซอยอู่ทองไปตามมาได้ รับประกันว่าแซ่บแน่นอนนะเนี่ย แล้วก็ยามเย็นหน้าบ้านนะฮะ ข้างหลังบ้านนี่เป็นไงที่บอกเมื่อคืนเนี้ย นะ ส่วนต้นไม้เก่าๆร้ายๆอันนี้ไม่ใช่เหลืองนะตาย <laughs> ไม่ใช่เป็นไม้ด่างเหลืองเลยอะตายแล้ว อันนี้ต้นนี้สวยอยู่ ต้นนี้จันแดงสวยๆ แอบแวะ มาต่อดีกว่า จะหาว่าผมของปลอมเอาน้ำเปล่ามาใส่หรือเปล่า <laughs> ระดับรุ่นนี้แล้ว ไม่มีอ่ะ <laughs> มา กระเทียมนะ มาเด้อมาเด้อนี่ สดๆหวานหวานขมขม มีโอกาสเราจะกินจุให้ดู อยากกินมากจุ ไม่เคยทำนะ ไม่เคยกินด้วยนะจุอะ มีโอกาสต้องทำแต่ คงต้องกลับไปทำที่ที่บ้านบางกระทุ่มเพราะทำที่นี่ทำไม่ได้ เพราะว่า แม่ สีแล้วก็เด็กๆไม่กินเนื้อนะอันนี้ผมก็กินคนเดียว เสียใจมากเลยไม่มีคนแย่ง ตับหวานๆนะพี่น้องเด้อ คุณเอาคำใหญ่ๆ หวานจ้อยจ้อยอ่ะ อ่ะฆ่าพยาธิก่อน <laughs> เดี๋ยวกินเยอะเกินเดี๋ยวพยาธิจะเยอะเกิน มาครับพี่น้องครับ โบกที่สอง จวด โอ้ โอ้พี่น้อง ร้อนท้องวูบบูบเลยนานๆได้กินทีเนี่ย โอ้ ไม่เพื่อ เอฟ ซี แล้วนี่ ไม่ไม่กินเลยเนี่ยปกติกินเบียร์ละ เดินทางกันต่อไปฮะลุย อร่อยจริงนะ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นเลย หวานจ้อยจ้อยอย่างเดียว อืม ตับสดจริงหวานเจี๊ยบเลยจริงๆเลย ก็มาเจอกับพวกน้ำดีพวกอะไรด้วยนะ จากขมมันก็กลายเป็นหวานไปเลยอะ ทำดีมาก ไปจำมาได้ แซ่บร้อยเอ็ด ซอยอู่ทอง พิษณุโลก แบบสุกก็มีนะใครไม่กินดิบอะสั่งเขาได้ ต้มแซ่บก็อร่อยตอนนี้เดี๋ยววันล่างมีโอกาสเดี๋ยวซื้อมากินให้ดู แซ่บคือกันนะ เทียม เครื่องเริ่มติดแล้ว อืม ดู หวานกลมๆเนี่ยจุ๊ยๆพอดีคำไปเลย ลุย อือหือ ลูกโดด ขอสุมาอภัยสำหรับ ท่านที่ไม่กินดิบนะ สุมาเลยครับ อือหือผักไผ่ ที่อื่นเรียกฮ้องว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ภาคกลางพิษณุโลกบ้านผมก็เรียกผักไผ่ผมเนี่ยเป็น เกิดที่พิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่มนะ โตที่พิษณุโลกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ก็อาจจะมีพูดได้หลายๆ สำเนียงนะอีสานบ้างเหนือบ้างก็ แฟนผมเป็นคนเหนือแล้วก็ อีสานก็เราเป็นคนชอบกินอาหารแบบเนี้ย ก็ชอบดูคลิปดูอะไรเงี้ยเขาพูดเขาอะไรก็จำมาพูดบ้าง จำมาใช้บ้างไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เหมาะ เหมาะขนาด ขมน่าจะมากินกันเนี่ยมันเข้าอ่ะ อิ่มแล้วเนี่ย น่าซื้อมาเยอะเลย ข้าวอิ่มแล้ว ต้องกินกับยอดข้าวแต่นะ คำนี้ครบๆเลย เนื้อ ผ้ากิริ้ว ตับ พรุ่งนี้เว้นบ่ายดึก จุดสายได้ชิวๆ บาย เข้ามาสี่โมงเย็น ชิวๆฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ สำหรับชีวิตมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเรานะ ขายแรงงาน ยิ่งทำเหมือนยิ่งมินี่ <laughs> สู้ๆฮะ พูดคำอื่นไม่ได้เลยนอกจากคำนี้ ผมเชื่อว่า ยังมีอีกหลายคนที่แย่กว่าผมนะ ผมคิดว่าผมแย่นะช่วงนี้ แต่ผมคิดว่ามีอีกหลายคนที่แย่กว่าผม บางคนที่เขาไม่มีโอกาส แต่ผมยังมีโอกาสไง เริ่มต้นใหม่ สู้ใหม่ คือดีทำดี ผมเชื่อว่าต้องได้ดี มา <coughs> แต่สังคมที่โหดร้าย <laughs> จวดครับ อื้อหือ สามทีสี่ทีแล้วก็ยังไม่คุ้นเลย โอ้ อันนี้ไม่ไหว ขอน้ำหน่อย ใจ อืม สารคามไม่ไหวแล้ว น้ำต้องเข้าแล้ว โอ้ เผ็ดนะนี่ รสจัดมาก เผ็ดแซ่บ อืม มา หวานจ้อยๆเนี่ย ก็ฝากติดตามเลยนะฮะ ช่องบ้าๆบอๆ ยูทูบเง่า เอกกี้เชฟกระทะดำ แฟนเพจ Facebook เอกกี้เชฟกระทะดำ Facebook เอกกี้สับปะรด TikTok เอกกี้สับปะรด ไม่มีแหละ มีประมาณนี้ ชีวิตจะอะไรมากมาย เลิกงานมาเนี่ย มีก้อยแซ่บๆ เครื่องดื่ม แรงๆสักช็อตน้ำเย็นๆ พอแล้ว สแกนนิ้วออกแล้ว ชีวิตเป็นของเราแล้ว สแกนนิ้วเข้าตั้งใจทำงานตั้งใจทำที่ให้ดีที่สุด แค่นั้นแหละ มา ก่อนจากลากันสำหรับคลิปนี้ เข้มๆอีกสักช็อต แต่ที่เหลือผม ก็กิน แล้วก็หลังกล้องเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวกินแล้วเมาเดี๋ยวเลอะเทอะ <laughs> ออกกล้องไม่ได้ <laughs> โอ้ย นี่ ก้อยตับทีเด็ด มาเดี๋ยวจัดให้คำใหญ่ๆสวยๆตับล้วนๆไปเลย ส่งท้ายด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวนี้ก่อนดีกว่า ส่งท้าย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านอย่างเป็นทางการฮะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ไว้ข้างหลังทิ้งไว้กับปีเก่าเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตใหม่ ปีใหม่ ไปครับ จวด ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา คลิปหน้าจะกินอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จวดเลยพี่น้องจวด เมนูหน้าเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผม